ช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงของเดือนสิบนี้ เริ่มตั้งแต่ย่างเข้าสู่เดือนสิบจนสิ้นเดือนสิบ ต่อไปก็จะปล่อยมาเฉพาะ วันพระ วันศีล ให้ได้เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม ให้มารับผลทานจากญาติ เช่นเดียวกันญาติเอง ก็ได้ถือเอาวันนี้เป็นที่ระลึก เป็นคติ ได้ทำบุญสุนทาน ตอบแทนคุณบิดามารดา ญาติโกโหติกาที่ได้ลาจากบ้าน ต้นตระกูลที่ได้ลาจากบ้าน ถือว่าวันนี้เป็นวันบุญใหญ่ ที่พวกเรา จะได้สร้างบุญสร้างกุศล ไปให้กับญาติของเรา หรือเปตชน